สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็กลับมาพบกันใหม่เนาะเออมาเบิ่งวิธีเลี้ยงไก่ในต่างประเทศ ที่ว่ายามหนาวมันอยู่กันอย่างไรแต่ว่ามื้อนี้นี่ลบสิบหกองศาเซลเซียสเนาะอันนี้ก็แม่นห้องมากินข้าวมันสองอันนะอันนึงมันน้ำอันนึงมันอาหารมัน ก็มีดอกไฟอยู่เทิงหั้นให้มันหุ่งมันแจ้งสว่างเนาะแล้วอันนี้ขาวๆนี่มันหิมะนี่สูงเพียงขาโกขาพุ่นนะที่เห็นมานี่ไก่เห็นไก่สองตัวแต่ว่าอยู่ในพุ่นมีมีสามอยู่ในเฮือนพุ่นนะในในในเล้ามันนะบนมันนอนนะนะแต่สองตัวแม่ตัวนี้ ตัวหนึงอยู่เทิงหั้นนี่คล้ายคล้ายสีดำมันหนึ่งหั้นนะอันนี้มันบอนฮีเตอร์บอนเฮ็ดให้มันร้อนเฮ็ดความร้อนให้มันอุ่นให้มัน อันนี้มันบ่ตายย้อนตัวนี้คันถ้าบ่มีตัวนี้มันอาจจะตายได้ เอาเท่านั้นเนาะมื้อหน้าพบกันใหม่ขอบใจหลายๆ.